วันนี้ผมจะมาให้ดูนะครับผมเต่าเรือนโพธิสัตว์นะครับของหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกนะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับผม นี่ครับผมด้านหลังนะครับเป็นยันโภคทรัพย์นะครับผมนี่ตำรับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเลยนะครับผม ครับสำหรับเต่าเรือนโพธิสัตว์นี้นะครับเป็นเนื้อชนวนตะกรุดเก่าของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับผมนี่นะครับ พุทธคุณของเต่าเรือนนะครับจะดีทางเมตตาค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยและเป็นโภคทรัพย์ครับแถมยังคงกระพันชาตรีอีกต่างหากนะครับผม นี่องค์นี้ผมก็เพิ่งได้มานะครับผมนี่ มาพร้อมคาถากำกับเลยนะครับผม นี่ครับผมมาพร้อมคาถากำกับเลยนะครับผมนี่ ตามนี้เลยนะครับผมเป็นของดีนะครับผมราคาไม่แพงนะครับผม นี่เต่าเรือนโพธิสัตว์ นี่นะครับผมเป็นเต่าเรือนตัวเล็กนะครับผมผมเทียบกับเหรียญบาทนะครับนี่ยังเล็กกว่าเหรียญบาทเองนะครับเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้ามากเลยนะครับผมเต่าเรือนตัวนี้ สวยๆเลยนะครับผม ครับสำหรับถ้าเพื่อนๆเจอนี่ผมแนะนำให้เก็บนะครับหลวงพ่อแมนวัดหน้าต่างนอกนะครับผมองค์นี้นะครับเป็นพระอนาคตเลยนะครับผมจะบอกให้นะครับผมผมเจอผมเก็บหมดนะครับ นี่แหละครับผมเต่าเรือนโพธิสัตว์หลวงพ่อแมนวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมขอบคุณครับ